หากใครอยากร่วมคอนเทนต์สนุกๆกับพวกเรานะครับในการร่วมกันทำคอนเทนต์เพียงแค่ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือกดลิงก์ Discord ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็แคปหน้าจอการติดตามด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าเป็น เอฟ ซี ช่อง FirstBlood แล้วก็รอการประกาศเรียกตัวในการทำคลิปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ดูคลิปให้สนุกกันนะครับ ไม่มันดูเหมือนเหมือนดูมวยไอ้เหี้ย
ทำงาน วันนี้จอยไม่เข้าดี
อุ้ยอ้าวเรียบร้อย
อุ้ยเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
เขาจะไปแขวนบ้านใหญ่ไอ้แขวนบ้านเล็กอะโทเทมไฟอยู่ตรงบ้านเล็ก
ลาเธอได้สักที
โอ้ยมันเป็น
ลา ก่อนพี่จอ
ทีม
ขอให้โชคดี
ยขอให้พี่จอยโชคดี ขอให้พี่จอยโชคดี
ช่วยไม่ได้แน่นอนนะ
แล้วก
ไม่ quest ฮิวู
จะทำอย่างไร
quest ฮิวกู
โอ้
พี่จอยน้องมีวิธี
กูตายด้วยไงลงตามพี่จอยดิเพราะมันเอากูแหละ ลงไปดึงพี่จอยดิเอ้ยกลับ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 
อยู่เนาะ
ลง
กลับ
เชี่ยอะไรอะ
ย่อไอ้ย่อไอ้ย่อ
กูมีกูมีตันตู้กูมีตันตู้กูมีตันตู้กูรอกูรอได้กูรอ
เรโน
standby ได้มึงเชื่อกู
มันอยู่ข้างบนปล่อย
เอาเฮ้ยไอแดงไอ้ปล่อยแดงก็ลงไปได้เนี่ย มันโง่มันโง่มันโง่
เออทำไมเธอไม่ลงไอ้เบื่อ
กูดึง จอยไม่มีโบโลแต่พี่มีแทงหลังใช่หรือไม่
มีทั้งหลัง
งั้นพี่บล็อกผมพี่บล็อกผมดิ <laughs> ว้ากูตายทีมเอาไม้
ฮิวฮิวไปฮิวพี่จอยใครที่เรโนจะเสร็จ
เอาไม้ไม่มีนี่หว่า เรียบร้อย ลาก่อน โนวันแขวนสอง
เจอกันเจอกัน
ไอ้ริมูทำไม่ได้ริมูใจทำอย่างนั้นไม่ได้เพื่อน
มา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 ด้วยเนาะ
เอ้ยมันบื้อสวย ดึงกูเดี๋ยวกูจัดการเองเพื่อน
เฮียหัวหนูหูหนวกยิ่งกว่านิวรัตเอ
โอเคโอเค
ทางหนังกูใช้ไปแล้วนี่หว่า
พี่ไม่ต้องห่วง
มันรอใจมันรอหน้าบันได
เข้าตัวสองคนเลยเลือกตัวกับจีน่า
มาดิ มึงเข้ามาดิ
<laughs>
ไปพี่ไปออกนะ เก็ตเอาไว้
กลับแล้ว
เอาเอาเนี่ย
<laughs> กูอยู่กับริ กูอยู่กับริมูริมูช่วยกูด้วย
มามามา
โดนล็อก
ริมูทำอะไรไม่ได้เพื่อนไอแดงก่อทำอะไรไม่ได้กูแค่พูดไปงั้นแหละแต่มันรู้แล้วมึงอยู่กับกูอะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> กูตันนะไอสัตว์มาดิ
เอ้ยมันก็ไม่รู้มันไม่รู้
มันไม่รู้ไอ้ริมูอยู่ไอ้เหี้ยแม่งบื้อไอสัตว์
มันมาล็อกอีกแล้ว
ทางล็อกตู้เธอนี่ฮาเลยนะ
ไอ้เนี่ยผมอุ้ม
กูอีกแล้วกูอีกแล้วรีมูถ้ามันดึงกูมึงออกไปนะเพื่อน
เหมือนกัน เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้า
โอเคโอเค
เจโนยังไม่นี่ไม่เสร็จเลยจะเหลืออะไรไว้เหลือตายยากเหรอ
ตายยากดิพี่พี่จะออกไปทำไมอะไรโนวันยังไม่หา
เยี่ยมันยืนมันยืนมองเลย
ข้างล่างเหรอ
คือทั้งวันไอ้เหี้ย มึงปล่อยแดงมาดิ
เยี่ยอีกามันจะขึ้นแล้ว
เฮ้ยมาดิกูกาถูก
เออ
นี่มึงออกไปเพื่อน
จอย
จงใช้ชีวิต
จอย
ไอ้นี่มึงเปลี่ยนตู้ไอ้เหี้ย ไอ้มึงเปลี่ยนตู้ไอ้เหี้ยนี่มึงจะทิ้งกู ยี่
เออ
เล่นเป็นหนังอินเดียอะไรเหี้ย
ได้อยู่
เอ้ากลัวแล้ว พี่จอยกูบินไปแล้วพี่จอยกูลงไปแล้ว
ลอยนะ อ๋อ ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มันเอาไม่แขวน
แต่ยากแต่ยากเอาไปบัดบัด
กูตันตู้มึงให้กูตายยากอะไรก่อนเพื่อน
ผมช่วยเองผมช่วยเอง
นี่แน่ไอ้เหี้ยกูจะพี่จอยไอ้สัตว์มา
โอ้ยเนี่ย
บล็อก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 ขึ้นก่อนขึ้น
พี่บล็อกผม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 
ก่อนขอขึ้นก่อน เอา
เธอ
สวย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 ไอ้นี่มูอยู่ข้างล่างนี่มูอยู่ข้างล่างมันเป็นแผนเป็นแผน
เธอ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
แผ่นแตกแผ่นแตกแผ่นแตก
แบบแตกแบบแตกอะ
อีกาขึ้นหัว
ดูไว้วีรบุรุษไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
สุดยอด
ปวดหัว
นี่ไง
ไปลูก
ไปไป
ไปขึ้น
คุยอะไรสัตว์
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วหัวยังแหลกเลย
ยังอยู่ดิยังอยู่ดิ
หาพี่เอ้า
พี่จอยอยู่เฉยๆดิพี่จอยอยู่เฉยๆดิพี่จอยข้าทำไมโอ้ยโอ้ย
จ๊อ ไอ้นี่เมื่อไรมึง มึงจะไม่ ไอ้นี่
กูมีไฟฉาย
อือ
สวยกูส่องอีกกูส่องให้อีกกูส่องให้อีกไป
ไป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 หนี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 
เฮ้ยแล้วพี่จะบังไฟฉายผมทำไมอ่ะ
บังกันเองได้เรา
ไอ้เหี้ยบังกันเอง
ไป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 
ไปละลาก่อนทีม
ผมรับให้ผมรับให้
เปิดประตูไหนไว้
ไอ้เหี้ยหน้าขีบไวสัตว์โว้ยเอ้ยพลาดอีกแล้ว
อุ้ยพี่จอย
เปิดประตูไหนไว้อะ
เตะมัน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  ลุมฮิวลุมฮิวลุมฮิว
โอ้ยเหนื่อย
ไม่ทันธนา
แหมน่าจะฮิวสามได้นะไอ้เหี้ย
ที่สุดตรงนี้สุด
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปก่อน
ไปลาก่อน
เดี๋ยว
คนแรก
แล้วประตูนี้ยังไม่เปิดไอ้เหี้ยประตูนี้ยังไม่
โนเปิดเดี๋ยวโนเปิดเร็ว
ประตูไหนเอาเปิดประตูไหน
เปิดใครมาผมอะ ประตูขวานู่นประตูขวา
ซ้ายขวาขวา
เดี๋ยวโนเร็วมันมาแล้ว
ประตูนี้ยังไม่เปิดเลย
ไปดู
เหี้ยแล้วประตูนี้ยังไม่เปิด
กูอ้อมกูอ้อมกูอ้อม
เดี๋ยวผมรอให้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 
กูอ้อมกูเดิน
กูรออยู่กูรออยู่
ดูสู้ชีวิตเนาะ
โอ้ปวดหัวเลยอ่ะปวดปวดปวดหัว
โอ้ย โง่มันโง่มันโง่มันโง่ไอ้หยุนฉี เดี๋ยวกูถอนเอาไว้
อุ้ย ผมรออยู่รออยู่รออยู่ พี่จอยออกไปเลยผมมีท่อ
มึง
ยังไม่
จีแม่ง
เตะก่อน
ถึง
ตาบอดอุ้ยไฟฉายหมด พี่จอยออกไปเดี๋ยวนี้ Get away
ทำไมพี่ไม่เอาอีกประตูหนึ่งอะ
ภายใน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมีอีกประตูนึงไม่เปิด
เฮ้ยท่อ
ทานทานไปทานไป
ท่อ ท่อท่อ
ทานไป
ท่อท่อ บอกทานในควายปิดท่อไม่ได้โง่มึงไปได้แดงอ่า
บัง
ฮ่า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 
จี ดับเบิลยูพี
ไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยจะเที่ยงคืนละไปนอนดีกว่า